สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแนวอินดี้แล้วก็แนว Open World เอาชีวิตรอดนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับอยู่กับเกม Chimeraland กันต่อนะครับคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำถึงสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นนะครับที่น่าปั้นนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ใช้ลง Totem นะครับวันนี้จะเอาใจสายโซโล่หรือว่าสายอินดี้สักนิดหนึ่งนะครับใครที่แบบชอบลุยเดี่ยวนะครับชอบเล่นแบบเพลินๆสบายๆไม่อยากแบบรอเพื่อนหรือว่าคอยให้ใครคนอื่นมาวุ่นวายกับตัวเองอะไรแบบนี้นะก็แนะนำให้ลองปั้นตัวนี้ไปลองใช้ดูนะครับตัวนี้สามารถใช้ skill หมู่ได้ค่อนข้างแรงนะครับมาพูดถึงกันมาตั้งนานยังไม่ได้ให้ดูเลยว่าตัวอะไร มันก็คือเจ้า Embergator นั่นเองนะครับ Embergator จริงๆแล้วมันเป็นเหมือนจระเข้กิ้งก่านะครับ แต่ตอนนี้ของผมเนี่ย <laughs> รูปร่างหน้าตามันเปลี่ยนไปเพราะว่าเรา transform มันมาไม่ใช่ transform เขาเรียกว่า ให้มันกินสัตว์อื่นนะครับมันก็เลยติดชิ้นส่วนสัตว์อื่นมาด้วยนะครับโดยเจ้า gator จริงๆแล้วจะเป็นตัวกิ้งก่าที่คลานกับพื้นเนาะสามารถติดปีกให้ได้นะครับเพื่อจะใช้บินได้เนาะแล้วก็ส่วนอื่นก็เปลี่ยนได้นะหาง แล้วก็หัวนะครับเปลี่ยนเขาได้นะโอเคตัวนี้ข้อดีของมันนะครับก็คือ มันสามารถโจมตีแบบ แบบหมู่นะครับแบบ AOE เนาะโดนหลายๆตัวในเวลาเดียวกันนะครับซึ่งมันจะช่วยทำให้เราเคลียร์ wave พวก Totem พวกนี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาไปตีบ้านนะครับป้องกันบ้านนะหรือว่า เวลาเล่น Totem ในตู้เกมก็ได้นะครับ โดยการปั้นเจ้าตัวเนี้ย เราสามารถใช้เจ้า Maturity Field นะครับตัวนี้จะเป็นเม็ดยาเสริมพลังนะครับเพิ่มค่า Attribute ของสัตว์เลี้ยงนะครับจริงๆใช้ได้ทั้งสัตว์เลี้ยงแล้วก็คู่หูเนาะ Attribute เนี่ยถ้าเต็มปุ๊บ สัตว์เลี้ยงมันจะเก่งขึ้นมาแบบเหมือนเต็มศักยภาพของมันนะครับอย่างอันนี้คือเราอัดเต็มไปแล้ว60 ATK HP 63 นะครับ Depth Quality ที่57 นะครับ ก็ถ้าเลเวลตอนนี้แค่48 นะถ้าเลเวลเต็ม 55 ก็จะขึ้นไม่ได้ถึง 20,000 นะครับเดี๋ยวทีนี้มาให้ดูกันก่อนนะว่า มันดียังไงนะครับว่ามันโจมตีแรงหรือเปล่าโจมตีหมู่เป็นแบบยังไงนะครับ การโจมตีของเจ้าตัวนี้จะโจมตีใส่ศัตรูที่ยืนอยู่บนพื้นนะครับ ขึ้นมาเป็นหมู่แบบ เหมือนทุกเป้าหมายโดนหมดเลยในระยะนะครับ ลองดูเนาะ ปึ๊บ โอเค ดูนะครับมันจะเป็นเหมือนแท่งดินขึ้นมาจากพื้นนะครับ นี่เห็นไหมความแรงนี่ประมาณ 10,000 นะครับ ตอนนี้เลเวลยังไม่เต็มนะ 10,000 นะครับ ถ้าเรา combo กับ skill ที่เป็นพวกหมู่ของเรานะครับนี่จริงๆมันก็โจมตี2ชุดมันก็หมดแล้วล่ะ นะครับ แป๊บเดียวเนี่ยเคลียร์มอนได้อย่างรวดเร็วเลยจริงๆเราแทบไม่ต้องสู้เลยก็ได้นะครับเดินพอกดโจมตีไปทีนึงแล้วก็ยืนรอนะครับ ปล่อยให้น้องลุยไปก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะช้านิดนึงนะครับเพราะบางทีน้องก็โจมตีได้ไม่ได้เร็วมากนะครับเราก็ช่วยน้องตีไปนิดนึงนะครับ ถ้าใช้ combo คู่กับอัฐาไฟเนี่ย ก็เท่ากับมีโจมตีหมู่2ตัวนะครับ อาจจะเคลียร์ได้อย่างเร็วเนาะ ทีนี้เหลือแค่ตัวนี้แล้วมั้ง ยังไม่หมดยังไม่หมด โอเคทีนี้ก็ถึง บอสตัวสุดท้ายนะครับของ Totem ใช่ไหม นี่ก็ทำให้เราเคลียร์ได้อย่างรวดเร็วนะอย่างที่บอกนะครับมันสามารถ จัดการศัตรู <laughs> แต่ว่ามันจะไปยิงศัตรูข้างๆมาด้วยนะต้องระวังนิดนึงนะครับนี่โดนอัดฟรีไปเยอะเลยเนี่ย ไม่ทันได้ดูนะครับ แล้วเป็นไลโนด้วย ปืนค้างอีกโอ้โหสารพัดจะบัก เดี๋ยวนะน้องผมกำลังจะแย่แล้วเอาไลโนออกไปก่อน โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทีนี้เหลือตัวนี้ เดี๋ยวขอเติมเลือดให้ สัตว์เลี้ยงนิดนึง ส่งคู่หูมาช่วยนิดนึงด้วย จะได้จบเร็วขึ้น นะครับนี่เมื่อกี้ก็คือ skill หมู่เนาะต้องลองค่อยๆ replay ดู damage เอานะครับ อย่างเราตีเนี่ยประมาณ 1,500 เนาะ แล้วก็คู่หูผมเนี่ยจะยิงประมาณ 10,000 เป็นสีเหลือง damage นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น R Embergator นี่ก็อัดประมาณ 10,000 เหมือนกันนะครับถ้าเป็น skill เนาะ skill แบบที่ตีเป็นหมู่นะครับ เคลียร์เรียบร้อยนะ ได้กล่องมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่ามันสามารถช่วยให้เราเคลียร์พวกมอนได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ต้องระวังพวกมอนที่มันอยู่ตามทางแบบนี้นิดนึงนะครับ บางทีมันไปลากเข้ามาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็โดนอัดฟรีสักช่วงหนึ่งเราไม่เห็นนะ โอเคเดี๋ยวจะลองลงให้ดูอีกรอบนะครับ ดู damage ของ Embergator เอาเนาะ นะครับถ้าตีตัวเดียวก็ 10,000 นะครับเป็นท่าเหมือนพุ่งก้อนหินไปแล้วก็อันนี้เป็นโจมตีหมู่เนาะจะแรงขึ้นอีกนะครับประมาณ 11,000 แต่ว่าศัตรูตอนนี้มันค่อนข้าง เหนียวเหมือนกันพอสมควร ปึ้ง โอ้โดนลุมอยู่ตัวเดียวเลย Embergator เรา โจมตีหมู่อีกแล้วนะครับเห็นไหมก็ถือว่าออกบ่อยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกมันค่อนข้างแรงนะครับทำให้เราเคลียร์มอนได้อย่างเร็วขึ้นนะครับ ฮิวให้เจ้าเกเตอร์เรานิดนึง เหลือตัวบอสแล้วอยู่ไหนเอ่ย นี่ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น Embergator ที่เราปั้นมาแล้วถึงจะยังไม่เต็มนะครับแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ในระดับหนึ่งจริงๆค่าพลังประมาณสัก 15,000 นะครับก็ถือว่าเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่พอมีเวลานะก็เอาไปปั้นให้เต็มนิดนึงพลังจะยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็พอเราสู้เสร็จจริงๆเนี่ยเราสามารถหาพวกเก้าอี้อย่างเงี้ยก็ได้นะหรือว่าบ้านคนนะครับ เข้าไปแล้วกดนั่ง แป๊บเดียวเดี๋ยวพลังงานก็ฟื้นมาเนาะแล้วก็จะสามารถลุยโทเทมได้อยู่เรื่อยๆนะครับโดยที่สู้คนเดียวนะครับไม่ต้องรอเพื่อนๆหลายๆคนอะไรแบบนี้นะครับโอเคสำหรับเม็ด ไอ้เจ้าเม็ดนี้นะครับ Maturity Pill เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามันหาจากไหนนะครับผมโอเคกลับไปที่บ้านก่อน เม็ด Maturity Field นะครับจริงๆแล้วเนี่ยสามารถซื้อได้ในช็อปด้วยนะครับก็จะอยู่ในส่วนของ Growth นะครับแล้วก็ใช้หยกเขียวแลกเอาได้นะครับตรงนี้เนาะ50หยกเขียวนะครับ หรือว่าจะเข้ามาเล่นตัวตู้เกมนะครับเกมพอตนั่นเองนะครับในโหมดของ Devo Challenge นะครับตรงโหมด Devo Challenge เนี่ยถ้าเราเล่นแล้วเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเราจะได้มาประมาณ น่าจะเกิน250เม็ดนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยอัดประมาณสัก100เม็ดก็ถือว่าเต็มแล้วล่ะนะครับผมก็ไล่เล่นมาเรื่อยๆเนาะแรกๆมันจะแจกแค่เม็ด2เม็ดนะครับแต่พอด่านหลังๆเนี่ยมันจะแจกทีละ20เม็ดเลยนะครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นในส่วนของของฟรีที่หาได้ด้วยเนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ สามารถหาได้จากร้านค้าของกิลนะครับ ปึ๊บ โดยที่อันนี้จะขายเป็นสัปดาห์นะครับ โดยใช้ค่าบริจาคของกิลนั่นเองนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะซื้อได้ 5 เม็ดนะครับ ราคาประมาณ 150 คูณ 5 ก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ 750 ได้ไหมนะประมาณนี้แหละนะครับ 750 ค่าบริจาคนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Chimeraland กันต่อนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหรือว่าไลฟ์หน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ